กระทรวงสาธารณสุขก็ใช้วิธีการตั้งแต่วันที่หนึ่งก็คือเจอแจกจบ เจอแจกจบแปลว่าพอเราตรวจ เอ ที เค เจอว่าพบว่าเราติดเชื้อ เราเข้าหนึ่งสามสามศูนย์เขาประเมินเสร็จปั๊บเขาแจกยาให้เราพอแจกยาให้เราปั๊บเนี่ยเขาจะตามเราแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าไม่มีอะไรก็ก็ปล่อยมือเราเลยแปลว่าจบเราก็ไม่ได้เป็นอาการหนัก แต่ถ้าเจอแล้วแจกแล้วนะครับ แล้วปรากฏว่ามีความเสี่ยงรักษาตัวที่บ้านอันนี้ส่งอาหารส่งยามาให้นี่เป็นกระบวนการและเป็นวิธี แต่ว่าแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับว่ามาตรการที่ประกาศออกมาดีครับผมยอมรับเลยว่าดีจริงๆครับกับท่าทีที่เขาจะปฏิบัติสี่เดือนจากนี้เป็นต้นไปว่าจะให้โรคนี้เป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยและวิธีการที่กำลังปฏิบัติอยู่ในขณะนี้แต่ปรากฏว่าสิ่งที่มันเป็นจุดบกพร่องก็คือว่าชาวบ้านไม่ได้ยา เจ็บป่วยอยู่ที่บ้านติดต่อไม่ได้ติดต่อได้แต่ไม่ได้ยาอย่าว่าแต่อาหารเลยไม่พูดเลย นะครับไม่ได้ยาแล้วจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นคำถามตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยตกลงว่ากระทรวงสาธารณสุขโดยกรมการแพทย์เขามีวิธีการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิดในขณะนี้อย่างไรนี่คือคำถามข้อใหญ่ ก็ต้องให้คุณหมอสมศักดิ์อัครศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์ตอบคำถามนี้ไปฟังท่านพูดชัดๆครับ
ที่ประชุมของกระทรวงสาธารณสุข ได้ เห็นชอบนะครับระบบคัดกรองเพื่อเตรียมการเข้าสู่ภาวะ endemic แล้วก็จะใช้กรณีการรักษาแบบ OPD มาเสริมนะครับผมขออนุญาตเรียนเดี๋ยวพี่น้องประชาชนดูตามไปแล้วจะพอทราบนะครับ ก็ถ้ามีอาการของระบบทางเดินหายใจหรือมีประวัติสัมผัสเสี่ยงสูงเหมือนที่เมื่อกี้ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคได้อธิบายไปแล้วก็ประเมินอาการตัวเอง ถ้าเข้าข่าย suspected case หรือสงสัยก็ทำ เอ ที เค เองก็ได้ นะครับอันนี้กรณีทำ เอ ที เค เองที่บ้านนะครับถ้าผลเป็นลบ ก็ปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที นะครับที่ทั้งท่านปลัดและท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคได้แนะนำไป ถ้าบวกนะครับก็ทำได้สองทางครับ หนึ่งคือโทรหนึ่งสามสามศูนย์ก็จะมีการประเมินความเสี่ยง ซึ่ง สองวันที่ผ่านมาก็ได้มีการพูดคุย กับท่านเลขาสปสชนะครับว่ากำลังอาจจะเอา robot screening เข้าไปช่วยนะครับในการประเมินภาวะเสี่ยงหรืออีกขาหนึ่งครับถ้าโทรหนึ่งสามสามศูนย์แล้วยากตอนนี้ก็พูดคุยกันว่าทั่วประเทศเลยนะครับจะเหมือนกันก็คือสามารถเดินไปที่ เอ อาร์ ไอ หรือ พี ยู ไอ เอ อาร์ ไอ คือระบบคลินิก ทางเดินหายใจนะครับ พี ยู ไอ นี่คือคือคลินิกที่สงสัยผู้ติดเชื้อนะครับซึ่งจะมีอยู่ในทุกโรงพยาบาล นะครับท่านปลัดก็ได้นำเรียนว่าที่ภูเก็ตนี่ไปที่รพสตก็ได้นะครับก็อันนี้ปรับเปลี่ยนตามบริบท เดินไปก็ได้หรือจะถ้ามีเบอร์โทรศัพท์โทรไปแล้วจะมีการประเมินออนไลน์ก็ได้นะครับถึงวงเล็บไว้ว่าบวกลบออนไลน์ ทั้งหนึ่งสามสามศูนย์หรือที่คลินิกเนี่ยนะครับก็จะมีการประเมินภาวะเสี่ยง แต่นี้ถ้าพี่น้องประชาชนไม่มี เอ ที เค ตัดตอนนะครับ เดินไปที่ เอ อาร์ ไอ คลินิกก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วในกรณีนี้คือถ้าเป็นบวกจะมีการประเมินภาวะเสี่ยง ถ้า มีภาวะเสี่ยง ภาวะเสี่ยงก็คือ หกศูนย์แปด ทั้งหลาย มีโรคประจำตัวนะครับ ดูแล้วแพทย์ดูแล้วเนี่ยไม่มั่นใจ ก็จะใช้วิธีการเดิมที่เราใช้กัน ถ้าอาการไม่มากก็ เอช ไอ ซี ไอ first ซึ่งตอนนี้ก็มี Hotel Isolation เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ถ้าอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะไป Hospital ของเอกชน ถ้าอาการมากมีภาวะเสี่ยงและอาการรุนแรง ก็จะถูกคัดแยกไปที่โรงพยาบาลหรือ Hospital เลยนะครับ แต่ถ้าขาที่ไม่มีภาวะเสี่ยง ที่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ผมเรียนย้ำอีกครั้งนะครับ เป็นมาตรการเสริมจากของเดิมที่มีอยู่แล้ว ที่เมื่อกี้สไลด์ที่แล้วก็ได้นำเรียนไปแล้วว่าไม่มีอาการเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยนะครับ และถ้าไม่มีภาวะเสี่ยง ผู้ติดเชื้อเหล่านี้สามารถรักษาแบบผู้ป่วยนอก และแยกกักตัวเองที่บ้าน นะครับ ทางทีมงานแพทย์ทั้งหลายที่เป็นผู้เชี่ยวชาญก็เลยใช้คำที่แยกจาก Home Isolation นิดหนึ่งใช้คำว่าเป็นการดูแลผู้ป่วยนอก Outpatient with Self Isolation คือการแยกกักตัวเองที่บ้าน นะครับ ซึ่งจะมีการติดตามอาการ หลังจากประเมินแล้ว คุณหมอประเมินจะ on-site หรือออนไลน์ก็ตามนะครับ มีอาการแบบไหนต้องจ่ายยาแบบไหน ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ทวีจะช่วยเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากกลับไปอยู่บ้านแบบ OPD จะมีการติดตามประเมินอาการผู้ติดเชื้อที่อาการไม่มาก ที่ สี่สิบแปด ชั่วโมงครับ นะครับ พอครบ สอง วันจะมีการประเมิน ถ้าดีทุกอย่างก็จะถือว่าตรงนั้น complete แล้วก็ให้ผู้ป่วยผู้ติดเชื้อแยกกักตัวเองที่บ้าน self isolation ต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่เพิ่มเติมมานะครับ ในส่วนของ OPD ขออนุญาตนำเรียนพี่น้องประชาชนอาจจะสงสัย แล้วมันแตกต่างจาก Home Isolation อย่างไรขอสไลด์ถัดไปครับ อันนี้ครับเป็นส่วนที่เราแยกออกมาให้เห็นนะครับ มีคนถามว่า OPD ต้องแยกกักตัวไหม แยกครับ อย่างแยกเหมือนกันนะครับ จ่ายยาตามอาการเหมือนคนไข้ที่เป็น Home Isolation เลยนะครับ โทรติดตามอาการ มีครั้งเดียวที่ สี่สิบแปด ชั่วโมง เพราะเราสกรีนแล้วคัดกรองแล้วไม่มีความเสี่ยง นะครับ แต่ถ้าเป็น Home Isolation เนี่ยจะต้องคัดกรองทุกวัน ซึ่งต้องเรียนตรงนี้ตรงๆครับว่าตอนนี้ผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับ น้องๆที่อยู่หน้างานก็บอกติดตามไปแล้วเนี่ยหลายรายไม่มีอะไรเลย เราก็ต้องใช้ทรัพยากรที่มีอยู่โดยเฉพาะทรัพยากรบุคคลเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด เราก็เลยขออนุญาตประเมินว่าพอ สี่สิบแปด ชั่วโมงถ้าไม่มีอะไรเนี่ยหลักการไม่น่ามีอะไร แต่พี่น้องประชาชนยังสามารถติดต่อกลับมาได้นะครับ จะมีโทรศัพท์ จะมี ไลน์ นะครับ หรือจะมีเป็นแอปพลิเคชันให้ติดต่อกลับมาได้ตลอดเวลา อุปกรณ์การตรวจประเมินนะครับใน OPD ก็ไม่มีให้ที่คุยกันมานะครับแต่ Home Isolation จะมีปรอทวัดไข้และเครื่องวัดออกซิเจนในกระแสเลือด ระบบส่งต่อเมื่อมีอาการแย่ลงจะมีทั้งเผื่อเอาไว้ทั้งทั้งสองประเภท บริการอื่นๆอันนี้ก็ต่างกันครับพอเป็น OPD case นะครับจะไม่มีอาหารให้ก็จะมีการประเมินครับว่าพี่น้องประชาชนทำได้ไหมเหมาะสมกับประเภทไหน
ครับนั่นคือกระบวนการและขั้นตอนนะครับในการรับผู้ป่วย โควิด สิบเก้า เข้าสู่ระบบการรักษาของกระทรวงสาธารณสุข ย้ำอีกทีนะครับคุณผู้ชมครับว่า กระบวนการและขั้นตอนที่ท่านอธิบดีสมศักดิ์พูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนี่คือแนวทางที่จะนำไปสู่การประกาศให้โรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นก็คือเหมือนโรคประจำธรรมดาทั่วไปนี่แหละ เจ็บป่วยก็ไปซื้อยาร้านขายยากินเองได้ไปหาหมอหมอจ่ายยาก็กลับมาที่บ้านได้ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านได้เพียงแต่ว่าโรคนี้มันต้องกักตัวไม่เกิดการแพร่ระบาดและเกิดการติดเชื้อลุกลามกันไปนี่คือกระบวนการ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย นโยบายวิธีปฏิบัติดีแต่ขั้นตอนในการปฏิบัติยังมีช่องว่างนี่ต้องบอกตรงไปตรงมาเลยครับว่า มีคนที่ตรวจแล้วติดเชื้อโทรหนึ่งสามสามศูนย์ไม่ติดโทรติดแต่ว่าไม่มีใครติดต่อกลับมาแล้วก็ไม่ส่งยามาให้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าติดต่อหนึ่งสามสามศูนย์ไม่ติดติดต่อกทมติดต่อไม่ได้แล้วเขาทำไงครับ เขาก็ต้องซื้อยากินเอง ถ้าซื้อยากินเองอาการเล็กๆน้อยๆหรือไม่มีอาการหายก็อยู่บ้านได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่หายเขาทำไงครับเขาก็ต้องไปโรงพยาบาลกลายเป็นผู้ป่วย OPD คือผู้ป่วยนอก และถ้าไปกันเยอะๆทางโรงพยาบาลก็รับไม่ไหวก็ขอร้องว่าให้โทรไปหนึ่งสามสามศูนย์ ตรงนี้แหละครับจัดถุงยาเอาไว้ให้พร้อมแล้วกันนะครับทุกโรงพยาบาลอย่างที่ภูเก็ตทำแล้วอย่างที่คุณหมอว่าเนี่ยอันนี้คือกระบวนการว่า จากนี้ไปกระบวนการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิดจะต้องทำอย่างไร